4 วิธีป้องกันไม่ให้คุณแม่หลังคลอดหรือคุณผู้หญิงที่อายุมากขึ้นมีน้ำหนักมากขึ้นตาม เราจะมีวิธีการปฏิบัติอย่างไรบ้าง เดี๋ยววันนี้คุณแม่ๆไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะ มาฝากสำหรับคุณแม่หลังคลอดแล้วก็คุณผู้หญิงที่อายุมากขึ้น จะเริ่มมีปัญหาเรื่องของน้ำหนักเพิ่มขึ้นเร็ว แล้วก็น้ำหนักลดยากนะคะ เราจะมีวิธีอย่างไรที่เราจะไม่ให้เราอ้วนขึ้นตามน้ำหนักนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่หลังคลอดหรือคุณผู้หญิงที่อายุมากขึ้นนะคะ อัตราการเผาผลาญพลังงานในร่างกายของเราเนี่ยจะลดน้อยลงโดยธรรมชาติอยู่แล้ว มีการสะสมมากขึ้นแต่เผาผลาญน้อยลงนะคะ อันนี้คือเป็นธรรมชาติที่เราเจอได้นะ สังเกตไหมคะว่าช่วงวัยรุ่นเป็นสาวน้อยนะคะทำไมเรากินยังไงก็ไม่อ้วน แต่พออายุ 30-40 ขึ้นไป กินแค่นิดเดียว เอ๊ะ รู้สึกว่าอ้วนนะคะ แน่นพุงไปหมดแล้วนะคะ นี่คือเป็นธรรมชาติของอายุที่มากขึ้นนั่นเอง มีไขมันสะสมมากขึ้นนะคะ อายุมากขึ้น เป็นสิ่งที่ตรงมาตรงไปเลยนะคะ แล้วก็อัตราการเผาผลาญพลังงานในร่างกายเนี่ยจะลดลงโดยธรรมชาติ ถ้าเราไม่มีวิธีในการเพิ่มอัตราการเผาผลาญพลังงานในร่างกายนะคะ คราวนี้เราจะมีวิธีป้องกันอย่างไรนะคะ ที่จะไม่ให้เราอ้วนขึ้นนะ ว่าเป็นคุณแม่หลังคลอดที่น้ำหนักมากอยู่แล้ว หรือคุณผู้หญิงนะที่ช่วงวัยรุ่นหุ่นดีมาก เอวคอดกิ่ว แต่พอ 40 ขึ้นไปเป็นไงคะ โอ้โห เอวคอดกิ่วนั้นหายไปเลย น้ำหนักก็เพิ่มตามอายุนั่นเอง 4 สิ่งนี้นะคะ ที่คุณผู้หญิงหรือคุณแม่หลังคลอดควรปฏิบัติอย่างยิ่ง ที่จะไม่ให้น้ำหนักเรามีเพิ่มมากขึ้น วิธีแรกนะคะ ก็คือต้องรักษาน้ำหนักนะคะ ไม่ให้อ้วนมากจนเกินไป สมมุติเราตั้งเป้าหมายว่าน้ำหนักเราจะต้องไม่เกิน 50 กิโล ถ้าขึ้นมา 51 52 คุณผู้หญิงหรือคุณแม่หลังคลอดต้องรีบเอาลงนะคะ รีบลง เพราะว่าถ้าน้ำหนักขึ้นเยอะแล้ว เราจะลดได้ยากขึ้นมากขึ้นนั่นเองนะ ยิ่งน้ำหนักเยอะกินเยอะไขมันก็สะสมเยอะ เพราะฉะนั้น ชั่งน้ำหนักหรือวัดสัดส่วนนะคะ เรื่อยๆ แต่ไม่ต้องทำบ่อยจนเกินไป เพื่อที่จะควบคุมนะคะ น้ำหนักไม่ให้เกินสิ่งที่เราตั้งไว้นั่นเอง ข้อที่2นะคะ ก็คือรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ เน้นอาหารธรรมชาติ อันนี้คุณแม่หลังคลอดหรือคุณผู้หญิงต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัดนะคะ เน้นอาหารธรรมชาติ อาหารที่มีโปรตีนสูงๆ เพราะหากเราได้รับโปรตีนเพียงพอกับความต้องการของร่างกาย ก็คือประมาณ 1.5 ถึง 2 กรัม ต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัม สำหรับโปรตีนที่คุณผู้หญิงหรือคุณแม่หลังคลอดควรได้รับ เมื่อรับโปรตีนเพียงพอกับความต้องการของร่างกายแล้ว ปริมาณคาร์โบไฮเดรตนะคะ รับแต่พอเหมาะไม่มากจนเกินไป หลีกเลี่ยงของทอดของมัน ของหวานน้ำตาลต่างๆควรจะหลีกเลี่ยงนะคะ เน้นนะคะว่าอาหารธรรมชาติไม่ใช่อาหารแปรรูปนะคะ ไม่ใช่อาหารฟาสต์ฟู้ดแล้วก็กินโปรตีนให้เพียงพอจะช่วยลดการทานจุกจิกได้ดีมากๆ เพราะว่าการทานจุกจิกทานบ่อยเกินไปก็ทำให้ไขมันเราสะสมบ่อยนั่นเองนะคะ สะสมเยอะนะ ข้อที่3นะคะก็คือควรที่จะหลีกเลี่ยงนะคะ น้ำตาลของหวาน ส่วนใหญ่อายุมากขึ้นเป็นยังไงคะ กินของคาวแล้วก็ต้องตามด้วยของหวานนะคะ ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่ไม่ถูกต้อง การกินน้ำตาลหรือของหวานหรือน้ำหวานน้ำอัดลมต่างๆ เป็นความเคยชินนะคะ ที่เราไปกระตุ้นฮอร์โมนอินซูลินนะ กินรู้สึกว่าได้ทานหวานๆเราจะอิ่มนานจะสดชื่นนะคะ นี่คือเราติดหวาน เพราะฉะนั้นยิ่งอายุมากขึ้น ยิ่งเป็นคุณแม่หลังคลอดที่มีน้ำหนักเพิ่มขึ้นอยู่แล้วเนี่ย ถ้าเรามาติดหวานอีกนะคะ โอกาสที่ไขมันสะสมจะมากขึ้น ดีที่สุดควรที่จะหลีกเลี่ยงพวกน้ำตาลนะคะ หรือถ้าทานผลไม้ก็อย่าเป็นผลไม้ที่รสหวานจัดนะ นี่จะช่วยได้ดีมากสำหรับการควบคุมน้ำหนักของเราไม่ให้มากขึ้นจนเกินไป แล้วก็วิธีที่4นะคะ ก็คือเรื่องของการเคลื่อนไหวร่างกายหรือว่าการออกกำลังกายนั่นเอง สิ่งนี้สำคัญนะคะ อย่าใช้ข้ออ้างว่าเป็นคุณแม่หลังคลอดเลี้ยงลูกให้นมลูกเหนื่อยเพลีย ไม่มีเวลาออกกำลังกาย หรือเป็นคุณผู้หญิงอายุมากขึ้น น้ำหนักมากขึ้น ปวดเข่าปวดร่างกายนะคะ งานเยอะภารกิจเยอะ ไม่มีเวลาออกกำลังกายนะคะ นี่เป็นข้ออ้างทั้งหมดนะคะ ที่เราจะหาใส่ตัวเรา ถ้าเรามีข้ออ้างเยอะๆนะคะ อย่าลืมนะคะว่าโดยธรรมชาติน้ำหนักของเราจะเพิ่มขึ้นตามอายุอยู่แล้ว หากเราไม่มีการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวร่างกาย ไม่มีการออกกำลังกายนะคะ โอกาสที่คุณจะมีน้ำหนักมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนี้อยู่แล้ว แล้วก็การออกกำลังกายที่ดีที่สุดนะคะ คือออกกำลังให้เหมาะสมตามวัยของเรา ตามช่วงคุณแม่หลังคลอด หรือตามช่วงที่อายุมากขึ้น แล้วก็การออกกำลังกายดีที่สุดคือออกกำลังกายแบบเวทเทรนนิ่งนะคะ ช่วยสร้างมวลกล้ามเนื้อ แล้วก็ออกกำลังกายแบบ cardio นะคะ ช่วยเพิ่มอัตราเร่งการเผาผลาญพลังงานในร่างกายนะคะ ไม่จำเป็นต้องทำนาน ไม่ต้องเป็นต้องหักโหม ขอให้ทำอย่างสม่ำเสมอนะคะ จะช่วยให้เรามีการเผาผลาญพลังงานในร่างกายดีมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตัดข้ออ้างทั้งหมดออก โดยเฉพาะคุณผู้หญิงที่อายุมากขึ้นให้นึกไว้เสมอว่าอายุมากขึ้นน้ำหนักก็จะมากขึ้นตามอายุ เพราะฉะนั้นเราควรที่มีการกำจัดออกนะคะ นี่คือ 4 วิธีที่จะช่วยป้องกันไม่ให้คุณแม่หลังคลอดหรือคุณผู้หญิงที่อายุมากขึ้นมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นตามอายุนั่นเอง หวังว่าคุณแม่หรือคุณผู้หญิงทุกๆท่านคงปฏิบัติกันนะคะ จะได้หยุดน้ำหนักไว้ไม่ให้เกินเกณฑ์ที่เราตั้งเป้าหมายไว้นั่นเอง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดสั่นกระดิ่งกันด้วย เมื่อมีคลิปดีๆ เราจะได้เจอกัน พบกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ